เฮ้ยทุกคนดูดูกระดูกข้างหลังดิทุกคนกระดูกข้างหลังดิไม่เหมือนคนเลย เหมือนพวกอสุรกายพี่
บอขี้นานะ เลยายก็
ไม่หรอมึงโจ
我不得了哟。
ลุงบอกว่าเจอมันไล่จับพนานแล้วมันโดนไอ้พวกสมิงอะครอบนำนานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะเจอตัว
ไงไงหมอเลย
เจอเก้เฮ้ยลุงโจ
นาก็
มึงโจไม่ยอมไม่ชัวร์อะไรแล้วไปยังเขิง
เฮ้ย นี่ ทาง
คนมันดิ้นแรงมากครับ เออมันโจมันโจมันโจเอามาใจอะมันโจมา สวัสดีครับทุกคน ก็กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะ ตอนนี้ ผมกำลังจะเดินเข้าไปที่ห้าง จุดที่ผมนั่งอ่ะเป็นจุดที่ห่างจากห้างประมาณสามร้อยเมตรได้นะ ผม จะมาเฝ้า เหมือนจะมานั่งดูกลางคืน ว่าที่เนี้ย ยังมียายแก่คนนั้นไหม ซึ่งครั้งก่อนผมมาตอนกลางวันนะ ยายแก่คนหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าเป็นคนเล่นของหรือว่าเป็นพวกยายแก่ที่ไร้บ้านหรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นสมิงนะ ซึ่ง มันเดินผ่านหน้าห้างไปนะทุกคน แล้วก็หันเหมือนแวะมาคุยกับเราอ่ะพี่ผมก็งงว่าเป็นใครกันแน่นะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ผมที่เจอนะ น้องชายผมก็เจอ เจอเหมือนกันเลยยายแก่ชุดดำผมยาว แล้วก็ ถือไม้เท้าอันหนึ่งคอยค้ำพยุงตัวเองอะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้ไม้เท้าเป็นหรือว่าที่แกเห็นที่แกเห็นแกถือเป็นไม้เท้าหรือว่าเป็นพวกเครื่องรางอะไรกันหรือเปล่า วันนี้ก็เลยกลับมาเพื่อพิสูจน์แล้วก็จะมาดูว่ากลางคืนอ่ะจะเจอยายแก่คนนั้นอีกไหม และที่สำคัญ ห้างของผมเคยเจอพวกนายพรานด้วยแล้วก็ มีท่าน ฤาษีทักมาว่าที่ห้าง มีพวกนายพรานมาใช้งาน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กลับไปหรือยังหรือว่ายังอยู่ที่ห้าง ผมจะพาพี่ เอฟ ซี ทุกคนขึ้นไปดูที่ห้างกันนะ ว่าเจอพวกนายพรานที่ท่านฤาษีพูดถึงหรือเปล่า เพราะว่าผม ทราบข่าวมาเมื่อวานที่ไปหาท่านฤาษีนะที่เล็กไปหามาแล้วท่านบอกมา ก็เลยมาดู กลัวพวกนายพรานจะมาทำไม่ดีที่ห้างผมนะอาจจะมา ใช้เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ ล่าสัตว์ทำนู่นทำนี่พังหมดผมไม่เอานะมีงี้ผมไม่โอเคถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับผมกดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคนไปลุ้นไปชมกันแล้วก็วันนี้ผมมานั่งแต่กลางวันนี่ก็น่าจะห้าโมงกว่าละจะนั่งเรื่อยๆจนกว่าจะมืดแล้วก็จะเจอ สิ่งผิดปกติว่าที่เนี่ย มีอะไรที่ผมคิดไม่ถึงไหมอ่าทุกคน ใครต้องการพวกอุปกรณ์เข้าป่าเดินแคมป์นะหมวกรองเท้ากระเป๋าหรือเป็นพวกมีดเข้าป่าก็สามารถดูที่ตะกร้าด้านซ้ายมือทุกคนนะจะมีตะกร้าขาวๆเล็กๆอยู่กดเข้าไปดูสินค้ากันได้เพื่อ support เราอีกหนึ่งช่องทางแล้วก็ให้กำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ไปทุกคน ไปที่ห้างกันครับผม let's go พี เอฟ ซี ครับ ดูบรรยากาศตอนนี้นะโคตรโพเพเลย ห้าโมงกว่าๆเนี่ย ซึ่งอย่างที่บอกฮะจุดนี้ไฟป่าก็สัตว์เรียบแล้วไม่เหลือไม่เหลืออ่าความเขียวขจีให้เห็นละ โดนไฟป่ากลืนกลืนไปหมดนะ แล้วก็ตอนนี้ที่ยินเสียงคือเสียงนก กับเหมือนมีเสียงพูดเอนดูโรนะเอนดูโรรถขึ้นเขาฟากนู้นทุกคน เดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าตรงไปทางห้างนะแล้วก็ จะไปดูว่าที่ห้างเป็นไงบ้าง สังเกตที่พื้นเหมือนฝนจะตกนะที่นี่ทุกคนแต่ว่าบ้านผมฝนไม่ตกนะ วันนี้ที่นี่ฝนตกทุกคนแต่เมื่อวานอ่ะบ้านผมฝนตกสลับกันทุกคน วันนี้ที่บ้านไม่ตกแต่ว่าที่บนเขายอดบนเขาชายแดนนี่ตกเฉย ไป เดี๋ยวขอมุ่งนั่งตรงไปที่ห้างก่อน อุ้ย เหมือนมีกิ่งไม้หักออกมา ไป ถ้าอะไรที่แกล้งผมก็ขอเป็นพวกที่เป็นผีป่าที่มัน ไม่มีไม่มีสารแล้วกันนะ แกล้งใครไม่แกล้งแกล้งผมเลยรู้สึก เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ยายแก่คนนั้นเดินออกมาพี่ เอฟ ซี ว่าเขาเดินออกมาข้างไหน ซึ่งผมไม่รู้ว่ายายแก่เป็นคนเล่นของหรือว่าอะไรคือสังเกตว่าเขาชุดดำ ทำท่าทางแปลกๆคำพูดแปลกๆนะเป็นกะเหรี่ยงนะ พูดภาษากะเหรี่ยงนะทุกคน ผมคิดว่าทุกคนได้ยินเสียงเหมือนผมแต่ผมไม่อยากจะตอบกลับหรือว่า ทักกลับนะ อืมถึงห้างแล้ว เห็นไหมฮะผมซูมให้ดู ห้างของพวกเรา ที่สร้างกันไว้ เหมือนฝนจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เจอแม่ก้อนนี้ไหมเนี่ย มืดมาเชียว แห้งแรงมาก พี เอฟ ซี ดูดิ ที่ห้างของเรานะยังสมบูรณ์แบบอยู่ถือว่าปลอดภัยจากไฟป่าได้มากๆแล้วก็ยายแก่คนนั้นอะ ที่พวกเราเจอ เดินออกมาจากทางนี้ เดินผ่านหน้าห้างนี้ไปนะนี่ แล้วก็ไปนั่งตรงเถาวัลย์ตรงนั้นเจอปะ ไปนั่งตรงนั้นนะทุกคนนะ แล้วก็มายืนคุยกับเรา บนห้างตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนห้างนะแล้วก็ จะไปนั่งดูสถานการณ์ข้างบน ว่าเป็นไง ก็ จะนั่งเรื่อยๆ จนกว่าจะเจออะไรผิดปกติแล้วจะถ่าย พี เอฟ ซี ดูแล้วกันนะ ตอนนี้ทุกอย่างเงียบสงบ ไป เดี๋ยวเราขึ้นห้างกันดีกว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยลงมาเอากล้องนะ แต่จะดูตอนผมขึ้นห้างแล้วก็ขออนุญาตไหว้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ที่คุ้มครองดูแลป่าแห่งนี้นะ ผมขออนุญาตขึ้นมานั่งเฝ้าห้างผมแล้วก็นั่งดูสิ่งผิดปกติที่นี่นะครับผม ถือว่าที่ผมทำห้างไว้สำหรับขึ้นได้ง่ายมากๆนะ มีความปลอดภัยที่เกาะได้ เหยียบได้ที่แข็งแรงมากๆ ตะปูเบอร์สี่ที่เป็นประตูประตูตะปูเบอร์ใหญ่นะ ถือว่าห้างของเราผ่าน นั่งสามสี่คนก็ยังสบายๆนะแข็งแรงมาก โอเคพี่ๆครับ ผมขึ้นมาถึงบนห้างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยังไม่เจอสิ่งผิดปกติหรือว่าความเคลื่อนไหว ตัวอะไรวะนะมันหมูป่าเลย ได้ยินนั้นนักติ๊กใจดีนะ ไฟฉายติดเองเฉยทุกคน ผมขอยิงหนังติ๊กใส่มันก่อนนะไม่ไม่ให้มันเข้ามาฝั่งนี้พี่หมูป่าเสียดายนะกล้องอยู่ข้างล่างผมลงไปเอาไม่ได้ทุกคน ไป กล้องอยู่ข้างล่างพี่ลงไปเอาไม่ทันนะเดี๋ยวมันจะควิดผม ไป อืม ไม่ไปไม่ไปทุกคน ไม่ไปเลยพี่นะ มึงเจอดอกตะปูยิงใส่มึงรู้สึก ไป ยินเสียงไหมพี่ ไม่ไปดอกนะไม่ไปไป เฮ้ย อะไรวะ พี่มันจะไปพี่มันจะไปแล้ว มันเป็นทิศทางแล้วผมยิงเล็กเสร็จมันอะ ไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว ผมลงไปเอากล้องกันทุกคน ก่อนที่มันจะกลับมาอีกรอบนึงไปไปเอากล้องกัน พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมเองก็อยู่บนห้างเรียบร้อยแล้ว ผมมองไปพวกกิ่งไม้แห้งๆผมหลอนมากนะผมไม่ชอบเลย แล้วก็เจออากาศแบบเนี้ยโพเพโพเพพี่พวกกิ่งไม้แห้งมันดูสยดสยองเหมือนเหมือนแบบ เป็นกิ่งไม้ที่อาถรรพ์อ่ะทุกคนคิดออกว่าเหมือนหนังแม่มดในในหนังพวกหนังฝรั่งอ่ะ ดูอาถรรพ์มากนะทุกคน แล้วผมต้องรีบปีนห้างเพราะว่าผมกลัวไอ้ไอ้เจ้าที่เมื่อกี้ไอ้หมูเจ้าที่เมื่อกี้กลัวจะตามผมไล่ฟิดผมผมแย่แน่เพราะว่ามาคนเดียวนะถ้าโดนหมูป่าไล่หนีไม่ทันคือจบนะ ครั้งก่อนผมเจอยายแก่นะ ยายแก่มาจากฝั่งโน้นทุกคนเจอปะทุกคนเจอดินโป่งไงมันที่มันเหมือนดินนูนๆน่ะ มันโผล่มาจากงั้นพี่แล้วมันก็เดินมานะเดินมาหน้าห้างนี้ แล้วก็มันจอดทักทายจุดนี้ทุกคนผมก็ตกใจนะมันเป็นอะไรของมัน แล้วก็แม่งเป็นยายหรือเป็นอะไรผมก็มองไม่ชัดทุกคนแต่ว่าท่าการเดินหรือว่ามันมีไม้เท้าเหมือนคนแก่จริงๆน้องชายผมก็เจอนะไม่ใช่แค่ผมที่เจอ พี่ เอฟ ซี ดูคลิปที่น้องชายผมได้พี่ ก็จะเห็นว่าเป็นยายแก่จริง ฟ้ายังร้องอยู่ทุกคนแสดงว่าฝนเริ่มมาแล้ว ตอนนี้มันผมมาเจอฝนทุกคน ไม่ได้ไฟชีตมาด้วยทุกคนตอนเนี้ย ฝั่งนี้ฝั่งพระอาทิตย์ตกนะ ได้ยินเสียงไหม ปอแปะปอแปะฝนตกอ่ะ เสียงอะไรเคาะทุกคน ได้ยินเสียงไหม ปั้งมาเมื่อกี้ทุกคนเหมือนเสียงป้องคอไม้ในป่าข้างบนฝั่งนู้น ไม่ได้เป็นพวกไม้ไผ่หรือเปล่า ผมจะนั่งเรื่อยๆทุกคนจนกว่าจะมืดนะแล้วก็จนกว่าผมจะได้เห็นอะไรแปลกๆ ผมลองเรียกยายแก่ดีกว่าไหมทุกคนให้มันออกมาหาผมเลยผมจะได้รู้ว่าเป็นใครกันแน่ ยาย ยาย ยายอยู่นี่ไหมออกมาที่ยาย ยาย อยู่ไหนออกมาที่ยาย ผมมาหายายนะออกมาดิอยากรู้ว่ายายเป็นใครกันแน่ ออกมาคุยกันดิ ยาย ทุกคน ผมพยายามจะแพนทุกทิศทางของกล้องนะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าตรงนี้มันแอบหลอนแค่ไหนนะ ตอนที่ยังไม่ไฟยังไม่ไหม้ก็ไม่เท่าไหร่ทุกคนตอนที่ยังเขียวๆธรรมชาติมันก็ดูแบบเออน่าอยู่แต่พอไฟไหม้ไปแค่นั้นแหละทุกคน บรรยากาศ มันเปลี่ยน อารมณ์เปลี่ยน สังเกตไหมทุกคนผมรู้สึกได้นะว่ามันเปลี่ยนจริง ทุกอย่างดูแห้งแล้งกิ่งไม้ดูหลอนหมดทุกคนดูดิ กล้วยไม้อันนี้ไม่น่าจะรอดนะเกาะอยู่ต้นไม้ทุกคนใช่ไหม ยายออกมาดิยาย ออกมาเลยผมมาหายายแล้ว ยาย ไม่ออกมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนั่งรออย่างนี้แหละจนกว่าจะออกมาพี่ เอฟ ซี ที่ผมออกมาหาเสือกไม่มานะที่ผมไม่อยากเจอดันออกมานะทุกคนผมก็งงกับยายคนนี้เหมือนกัน ไม่รู้เป็นอะไรของเขานะ เนี่ยเขาชอบมานั่งตรงเถาวัลย์เจอไหม เนี่ยเถาวัลย์นะทุกคนยายแกชอบมานั่ง ดูว่าเป็นอะไรกับเถาวัลย์หรือเปล่าวะ ที่ตายเขาหรือเปล่าเขาเขาเสียชีวิตจุดนั้นหรือเปล่า ยายแกไม่ใช่คนหรือเปล่าพี่พี่ ฝนตกเฉย เฮ้ย เราเล่นแบบนี้ทุกคน ฝนตกพี่พี่ ไฟชีตก็ไม่เอามาเรื่องของเรื่องอ่ะ เอ้าแดดก็ออกนะทุกคนเจอปะ แล้วฝนก็ตก หัวจะปวดพี่เจอฝนไหมเนี่ย โอ้ชีวิต มาเจอฝนตอนนี้ ตอนอยู่ชายแดนนะทุกคนนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาที่หลบฝนข้างล่างเอาแล้วกัน เดี๋ยวไปใต้ห้างก็จะหลบฝนได้อยู่ ไปพี่หลบฝนก่อนเลยพี่ไป พี่ เอฟ ซี ฝนตกแรงขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วตอนนี้ผมนั่งอยู่ใต้ห้างใต้ห้างที่มัน ไม่ได้บังฝนในร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน แต่พอมีใบไม้จากด้านบนต้นไม้ต้นเนี้ยสามต้นเนี้ยช่วยผมอยู่ แล้วก็ห้างอีกชั้นหนึ่ง ผมคิดตอนแรกจะเอาใบไม้มาวางบนนี้นะบนบนเนี่ยให้เป็นหลังคาแต่มันไม่ได้พี่ แถวนี้ไม่มีใบไม้เหลือแล้วพี่ไฟไหม้หมดเลยแล้วก็เหลืองเหลืองแบบไม่มีให้เหลือสดๆเลยทุกคน เจ้า ฝนตกผมก็ไม่กล้าลงไปพื้นมากเท่าไหร่นะ ตั้งกล้องจุดนั้นเดี๋ยวผมต้องไปเก็บมาอีก ให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นบรรยากาศตอนฝนตกแล้วผมนั่งอยู่ใต้ห้างจุดเนี้ยทุกคน มันก็ไม่ได้ช่วยเยอะทุกคนก็ดีกว่าอยู่ข้างบนนะข้างบนเปียกกันแน่ โอ้ my god เอาเอาจริงแล้วทุกคนตกจริงแล้ว เดี๋ยวผมลงไปเก็บกล้องก่อนเพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์จะเปียกจะแย่เอาทุกคนไปโหทุกคนตอนนี้ ตอนนี้เริ่มไปแล้วทุกคนบอกเลยว่า สภาพอากาศไม่สู้ดีแล้ว แดดก็ออกฝนก็ตก แล้วแม่งผมไม่เตรียมไฟชีตมาไม่เตรียมอุปกรณ์การฝนมาเลย ไม่คาดไม่คิดว่าฝนจะตกตอนนี้ด้วยทุกคน โอ้โหเอาแล้ว ผมเอาแล้วทุกคน อ่ะต้องกลับบ้านก่อนหรือเปล่าเนี่ย ผมจะรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะสัก สิบสิบห้านาทีนะถ้าฝนไม่หยุดหรือว่าไม่มีท่าทีจะเบาลงอ่ะผมอาจต้องกลับเลยนะไม่อยากเสี่ยงนะแต่ไม่สบายพี่ เอฟ ซี โชคดีต้นไม้ใหญ่พอมีใบที่สกัดน้ำฝนได้อยู่ ไอ้ยายคนนั้นก็ไม่ออกมาทีสงสัยกลัวฝนมั้ง เอาแล้วไอ้พี่ฝนตกแรงขึ้นแล้ว เอ้ยพี่ฝนตกแล้วพี่เปียกกันแน่งานนี้อ๋อ ใบไม้ก็หมดเกลี้ยงเลยถ้ามีใบไม้บังอยู่บนห้างอาจจะล้มเลยทุกคนแล้วจะไม่เปียกฝนด้วย หยุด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 ได้แล้ว จุดที่ผมนั่งไง อยู่ตรงทางขึ้นห้างนะ โอเคทุกคนขอหลบฝนก่อนนะขอเก็บมือถือไว้ก่อนไม่งั้นคงจะเปียกยับ นี่ผมอยากให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นบรรยากาศตอนผมนั่งอยู่ใต้ห้างก็ฝนตกนะ ว่ามันลำบากแค่ไหนแต่ผมก็อยากถ่ายพี่ เอฟ ซี ได้ดูนะ เพราะว่าความทุ่มเทของพวกเราคืออยากให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นตอนความลำบากบ้างไม่ใช่เห็นตอนเราสบายทุกคน อ่ะ พักก่อนตอนนี้เดี๋ยวมันจะเปียกกันหมดกันกันใหญ่เปียกกันหมดแน่งานนี้ พักก่อนพักก่อนทุกคน พี่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าฝนเริ่มซามันนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็ไม่ได้หยุดสนิทนะ ผมก็หลบหลบหลบใต้ห้างจนเมื่อยขาจนขึ้นมานั่งบนห้างต่อตอนนี้ทุกคน นี่นะ ผมงงมากแดดก็ออกฝนก็ตกนะ ไม่รู้ที่บ้านเราตกหรือเปล่าแต่บนยอดเขาชายแดนตอนนี้ตกแล้ว ทุกคน นี่เพิ่งจะห้าโมงกว่าไม่หกโมงดีนะ ฝนตกเฉย แล้วก็ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นหรือว่าอากาศหนาวผมก็คงต้องกลับนะทุกคน ทุกคนมีขีดจำกัด เดี๋ยวนั่งขอเฝ้าดูไปก่อน ยอมตากฝนละ เราจะดูว่ายายคนนั้นจะออกมาหรือเปล่าผมเรียกหลายรอบแล้วแม่งยังเงียบอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ยนะพวกน้าเป็นใครพวกน้าจับใครมา
你这没得有嘞？
เฮ้ยเป็นกะเหรี่ยงพันกะเหรี่ยงเหรอเป็นกะเหรี่ยงเหรอมึงจ้อเย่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 โยเย่ช่วยด้วยมึงจ้อ
你这没得？
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะฟังเป็นอะไร
屁股屁！
เฮ้ยทุกคนเขาบอกเขาจับเสือได้สมิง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  เอาแกแกแกเบลขี้เพ
来，
แกขี้เพ
给屁屁。
ทุกคนทุกคนจับสมิงได้จริงเปล่าวะ มึงโจ้ มึงโจ้อยู่ที่อะไรแกขี้มึงโจ้ มึงโจ้อยู่ที่อะไรมึงโจ้ อยู่ที่อะไรแกขี้นะอยู่ที่อะไร
โอเค ที่มุงลงเบิร์ดจะพูดถึงน้องอังลู
เฮ้ยเขาบอกว่าโดนพวกสมิงเขาสิงทุกคนเขาจับร่างไปไอโยมมารีบอ่าพี่ก็เพิ่มมาใจ
เดี๋ยวนี้จี
อ๋อ
บ่พ้องกันนะก็มันนี่จี
ทุกคนเขาบอกว่าจับไปเพื่อไปแลกกับเงินนะเฮ้ย เขามาเอาเชือกเอาอันนอกแกอันเนาะ โอ้ยเชียวชีมึงโจ้ พี่เนาะพี่เดี๋ยวเชียวชี
มาแล้ว
พี่เนาะเชียวชี
เออคืออยู่นะโอ้ละกระโชโอ้ละโชโอ้โก้
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมขอเปิดกล้องหลังนะพี่นะผมไม่ถนัดกล้องหน้าพี่มึงโจ้ โอเคผู้เซิร์ฟก็พอดูแล
โอเค มึงลองพูดดู呀。
ทุกคนผมถามว่าเป็นเอ่อผู้ใหญ่เขาบอกเป็นแบบคนโตนะทุกคนนะเฮ้ยทุกคนดูดูกระดูกข้างหลังดิทุกคนกระดูกข้างหลังดิไม่เหมือนคนเลย เหมือนพวกอสุรกายพี่
啊，无去哪呢？老也要够，
ไม่หรอมึงโจ้
我不得了哟。
ดูบอกว่าเจอมันไล่จับพนานแล้วมันโดนไอ้พวกสมิงอะครอบนำนานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะเจอตัว
你给忙嘞？
เจอแค่โอ้กูอยู่ก็เพิ่งเชอก็มึงโจ้มันเอาแค่อยู่ขี้ชีมึงโจ้
哪个？
เฮ้ย มึงโจ้ คนมัน
哎，
นี่เชือกอาคมในมือเขาคือเชือกอาคมนะเอามันอยู่ทุกคนนะ
五个，通白五个，
เขามีอาคมมันร้อนไม่กล้าจับ
嗯嗯嗯嗯，哪个？
มันโจไม่โยนไม่ชูอะไรแล้วไปอย่างเขิง
嗯，我就不咋有那么痛了。
เขาบอกจะเดินไปทางนี้ทุกคนจะพาไป มันได้ข้างหัวพวกมันนะทุกคนนะล่างหัวสมิงทุกคน
那么厉害？
เอ้ยรีคลายมันโจเขาชวนผมไปแต่ผมไม่กล้าไปพี่
我抬了，
แป๊บนึงนะผม
来，来，ทาง 嗯，嗯，
คนมันดิ้นแรงมากอะ
哎，
นี่พันมึงโจอย่าเดินเดินละผ้าอย่ามึงโจ
你多少？
อ๋อเป็นคนผ่านกระเรียนที่ผมเคยเจอครั้งก่อนไงที่เขาผ่านมาหน้าห้างสองสามคนน่ะ
没这个呢要走，一个走了怕呢。
เออเก่งมึงเนาะอันนั้นก็ดอกขี้ไอ้อยู่ก็ดอกขี้
เออมันโจมันโจมันโจเอามาใจอะมันโจมาใจอะ
ใจที่ไอ้บอกเพลยคู่ก็ พี่น้อง
โอ้ทุกคนเขาโหดมากเลยพี่นี่คือพรานกะเหรี่ยงที่มีวิชาอาคมไม่ต่างจากพรานห่านผมดูทรงนะ ไม่ธรรมดานี่พรานกะเหรี่ยงอะ
有没力了？
เดี๋ยวเรามึงโจ
我想开去。
เขาบอกอย่าหยุดดึกนะเขาจะไปกันแล้วเออมึงโจทับลามึงโจอะ
这秋雨呢，一落呢，就倒霉了，哦哥。
เออเออเออมึงโจชับลาชับลาชับลา เฮ้ย เขาตีตีแรงมากพี่ เฮ้ยมึงโจเอา
你看，
เอาเชิญมามึงโจ
你看，
คนเขาดุมากนะ ต้องโหดทุกคนไม่งั้นเอาไม่อยู่นะ
你，
มึงโจมาท้องยามาซุยเขายา
对哎，被枪哥朋友。
ทุกคนไปแล้วทุกคนไปแล้ว เขาชวนผมไปแล้วผมไม่ไปพี่เท่ากับว่า พวกเขาเป็นพรานที่ตามล่าเพื่อเอาข้าวหัวพวกสมิงพวกนี้ทุกคน
นี่
ฝนก็ตกกันทุกคนแล้วเขาล่ากันอย่างนี้ทุกคน
你来，我拿菜，
มึงโจนี่ดีด้อเออแล้วเขาแหละ
来碰来哟，
โอ้ดื้อเหรอ
我给我退，
โอโอดียมึงโจโอดีย
我的二哥，
我了，我的二哥。
เขาบอกจับได้ตรงลำริมน้ำทุกคนมันมากินน้ำแล้วก็ พวกเขาจับคนตัวมันได้เพราะว่ามันมากินน้ำคนเดียวตัวเดียวมันเป็นฝูงแล้วมันแยกมันตัวเดียวไง
来，来，
นี่ นี่ไม่ใช่ นี่หนุ่มเบิร์ดทองกว่า
คนพวกพันกะเหรี่ยงนี่โหดจริงนะทุกคนบอกเลย ไม่ใช่เล่นนะของจริงนะโอ้ เชือกอาคมนี่เอาอยู่นะ เฮ้ยทุกคนมันแสบร้อนมันแสบร้อน แสบร้อน
来呀，
มันแสบร้อนมันแสบร้อน
哪呀？
พี่ผมขอเตรียมตัวกลับดีกว่าเพราะว่า
你干呀？嗯，
อยู่คนเดียวกลางคืนจะอันตรายนะทุกคนนะเขาบอกจะอยู่กลางคืนมาอันตราย
啊，哎，那包，
มาคนเดียวแล้วก็ยังผมไม่เจอยาคนนั้นละผมเจอแค่กลุ่มพรานกะเหรี่ยงที่จะกำลังจัดการพวกสมิงอยู่
嗯，哎，
ผมขอปิดคลิปก่อนแล้วก็ขอกลับก่อนทุกคน
哎，别他，我过来，对不哭。
ความปลอดภัย มึงโจ เออพี่เอาใจเยี่ยมโจ
เออ
หน้าก็ช่วยดูนะอยู่นะ
那个，
ทุกคนปิดคลิปก่อนทุกคนไว้พบกันคลิปหน้า พอเนี้ยพระอาทิตย์ใกล้ตกถึงพื้นมากทุกทีแล้ว ผมเจอนี้ผมก็ผวาเหมือนกันนะเพราะว่ามีพวกสมิง มันยังลอยนวลอยู่นะทุกคนนะ เขาสั่งสอนอยู่สั่งสอนอยู่ ไปไปกลับก่อนทุกคน